คุณกลัว กลัวหมู คนกลัวหมูอะกลัวพวกเดียวกันด้วยเหรอ
รถจนรีวิวกักกุง
วันนี้น้องคุณไปไหน มางานวัด ต้นปีมีเทศกาลงานวัด
ไป
วัดอะไรน้องคุณ
ว่าสั่งที่
เย่วัดสรรเพชญ เออ ปิดทองปิดทองก่อนปิดทองก่อนครับ ปิดทองเสร็จแล้ว สาธุสาธุเอาเสียบเลย
ว่าไม่ชัดเจน
อันนี้
จะได้เหมือนกันไม่รู้
ใส่ตู้ฝากรองเท้านะครับเป็นทุนการศึกษาให้พี่ๆเขานะพี่ๆเขาก็เพิ่งเลิกเรียนดูสิขยันมากเลย
ครับผมสาธุสาธุนะสาธุชนคนใจดี พี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับเรามาถึงเมืองบุญ
ฝากรองเท้า
ของวัดสันนำส่งตรงนี้พานนะบุญเท่านั้นที่จะช่วยเราได้นะพี่น้องนะ
นั่งเก้าอี้โยก ถ่ายรูปนะ
คุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณน้อง นะครับ
เหนื่อยมาก
หลวงปู่ผัน
อ่ะ
เมื่อเราได้กราบไหว้บูชาท่านแล้วต่อไปเราจะทำอะไรเนี่ยก็จะมีจะเพิ่มพูนนะคือจะทำ
คุณ bye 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 ไม่ปิดคลิปนะ
มาค้าขายก็เจริญก้าวหน้ารุ่งเรือง
วัดสันเพชร
จะทำสวนทำนาทำไร่
ทำใครได้นะคะ
เอา ไหนหันหน้า Angry Bird มาดูหน่อยดิเป็นยังไง
ท้าวเวสสุวรรณโนอยู่ทางนี้นะคะ มาไหว้ท่านท้าวเวสสุวรรณโนกันได้ค่ะ
เนี่ย Angry Bird จุนจุน
ตาม กำลังศรัทธาค่ะ
พี่น้องลูกหลานทุกคน
น้องคุณเอาอะไรเอาไดโนเสาร์แวบแวบ
ได้พบแต่ความสุขความเจริญนะ สาธุสาธุเสร็จสับแล้วพี่น้องนะ
แวบแวบขอไดโนเสาร์มี
เราเดินเข้ามาเราเห็นแล้วใช่ไหม
ไฟอยู่ข้างใน
มี
ไอ้หนูอุ้ยหมู หมู หมูอะไร ลูกหมู แล้วก็มีหนูแล้วก็มีกระต่าย เอานี่เขามาเต็มเลยนี่น้องคน เอาเข้ามาดิเนี่ยเขานึกว่าเอาอาหารมาให้เขาดูสิเนี่ยเขามาเกาะขา ดูสิ นี่เขานึกว่าเอาของเอาอาหารมาให้มาเกาะใหญ่เลย คุณกลัว กลัวหมู คนกลัวหมูอะกลัวพวกเดียวกันด้วยเหรอ โอ้โหรถ นั่งรถไฟ ไปซื้อตั๋วมาแล้ว30 บาทนั่งรถไฟเนาะ นี่รถไฟก็จะเป็นประมาณนี้นะรถไฟเด็กน้อย นี่ นั่งแล้วรถไฟ ไปคุณ พี่เขาต้องดันหน่อยนะ เพราะว่าข้างหน้าจะหนักหน่อยไปยาก บ๊ายบาย คุณ ด้วยนะ แต่น้องคุณยังเล็กอยู่นะ ไม่กล้าให้นั่งนะ คุณพ่อบอกว่าไม่กล้าเสี่ยงนะ กลัว อันนี้ก็มีตักปลาด้วยนะ ช้อนปลา ก็มีสิงโต มีจานด้วยนะจาน น้องคุณมาเจออะไร Skibidi ของโปรด ของโปรดคือ Skibidi อยากได้ เอาตัวไหน น้องคุณเอาตัวไหน เอาตัวไหน เอาตัวไหน เอาตัวนี้เหรอ เอาตัวนี้นะ Skibidi Toilet เออ เออ เจออะไรเจอกบ เอากบอีก เขย่าให้แม่ดูหน่อยดิคุณ เขย่ามีไฟตรงตานะ อ้าววันนี้น้องคุณลงมาแล้วนะนั่งชิงช้าสวรรค์หลายรอบไม่ยอมลงเลย สำหรับวันนี้น้องคุณต้องลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับบ๊ายบายอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับ
ไหนยืนจะใจด้วยนะอยู่ด้วยนะบ๊ายบาย